ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วเนี้ยกลับมาใหม่เช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นก็คือ Sparkling Lantern นะผมหรือว่าโคมไฟ Walmart อันนี้นั่นเองนะครับของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ สองหมื่นห้าพัน ชิ้นนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ สองร้อยหกสิบห้า ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมส่วน map ที่เราจะพาไปเล่นกันวันนี้นั่นคือ map Walmart นั่นเองนะครับเพื่อนซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้าเกมมาแล้วนะผมหน้าตาก็จะเป็นแบบผมตอนนี้เลยนะผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับเพื่อนหรือว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นแบบนี้นะครับท่านเพื่อนยังไม่ได้เก็บรถเข็นเนี่ย quest ทางด้านซ้ายมือของเพื่อนจะไม่ขึ้นนะ quest ตรงนี้นะครับผมเห็นไหม ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเล่นเลยเนี่ยเพื่อนๆต้องไปเก็บรถเข็นก่อนนะครับผมโดยวิธีเก็บรถเข็นนั้นเพื่อนให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาเล่นใหม่รอบแรกเลยนะรถเข็นเขาจะอยู่ตรงกลางนี้นะเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วเพื่อนๆกดใส่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ quest ของเรานะครับผมให้เพื่อนกดดูตรงนี้ได้เลยนะครับผม quest ตรงนี้นะครับ นี่นะเห็นไหมครับโดย quest ของเขานะครับเขาให้เราเก็บ candy corn ทั้งหมดหกอันแล้วก็บินเครื่องร่อนให้ได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า หนึ่งหมื่น วินาทีหรือว่าอะไรนะเพื่อนเพราะผมเองก็เพิ่งรับ quest นี้มานะครับผมส่วน candy corn นะครับเพื่อน candy corn นะครับเขาจะ drop อยู่ตาม map นะครับผมให้เพื่อนบินตามผมได้เลยนะผมเห็นไหมนั่นอะที่มันเป็นวงสีเหลืองๆตรงนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปเก็บนะครับผมว่ามันมีตรงไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมกอภาพไปไว้แล้วเดี๋ยวผมอธิบายไปในคลิปแล้วกันนะครับผม เนี่ยครับ candy corn มันจะ drop อยู่ต่างๆนั้นเพื่อนเพื่อนๆต้องคอยสังเกตดูดีๆนะครับผมเพราะบางทีเนี่ยแสงมันก็ไม่ค่อยชัดนะเพื่อนก็เก็บได้เลยนะครับอ่าเก็บให้ครบหกอันนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยข้างนอกจะมีสี่นะครับผมแล้วก็ข้างใน department เนี่ยจะมีอีกสองนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้ว่าตัวเองเก็บไปกี่ชิ้นนะเพื่อนก็กดทางด้านซ้ายมือตรงไอสัญลักษณ์ candy corn ดูได้เลยนะเพื่อนเห็นไหมมันจะมีตรงนี้บอกอยู่นะครับผมนี่นะครับมันจะมีขึ้นโชว์อยู่นะครับตอนนี้เราขาดอีกสี่อันนะเราก็ต้องตามเก็บไปครบนะครับผม แล้วตอนนี้ candy corn มันจะเหลือสามอันใช่ไหมครับเพื่อนแต่สามอันเนี้ยเพื่อนๆต้อง warp เข้าประตูมานะผมโดยอันแรกเนี่ยมันจะอยู่ในนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม ประตูนี้นะผมบินลงมาจากข้างล่างก็จะอยู่ข้างหน้านี้เลยนะก็เข้าไปเก็บได้เลยนะครับ แล้วก็อีกสองอันถ้าผมจำไม่ผิดนะจะอยู่เลสซิ่งหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปดูแป๊บนึงนะเพื่อนเพราะผมเองก็ไม่แน่ใจนะ นี่ครับอยู่ตรงนี้อันนึงนะครับผม แล้วการสุดท้ายผมจำไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะแป๊บนึงนะเพื่อนผมขอนึกก่อนผมจำได้ว่ามันเป็นสองชั้นนะผม ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือประตูไหนนะเพื่อนบิวตี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ไม่ใช่นะผม มันชื่ออะไรวะผมผมนึกภาพออกนะผมแต่ผมจำชื่อประตูไม่ได้นะเพื่อนอ่านี่นะครับเพื่อนอันสุดท้ายจะอยู่ใน Dev Tool นะครับผมก็คือ map จี พี ยู ตรงนี้นะครับผมการ์ดจอมันจะอยู่ชั้นสองนั้นเพื่อนอันนี้นะครับวิ่งตามมาได้เลยเห็นไหมจะอยู่ตรงนี้นะครับผม พอเสร็จแล้วเนี่ย quest เราจะปลดล็อกใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตสลับตัวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปอธิบายอีกตัวหนึ่งนะครับผมเอาละครับมาแล้วครับผมเมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนตัวมานะเพื่อนพอดีผมไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยมันจะมี quest แบบนี้หรือเปล่านะโดย quest รอบสุดท้ายนะครับให้เพื่อนกดมาดูได้เลยนะครับผม quest เนี่ยเขาจะบอกไว้ว่าเขาให้เราบินเครื่องร่อนทั้งหมด หนึ่งหมื่น นั้นเพื่อนนี่นะครับ quest หน้าตาเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมครับตอนนี้ผมบินไปแล้วสี่นะครับแต่เราต้องแต่งรถเข็นเป็นโหมดฮาโลวีนเท่านั้นนะผมโดยวิธีการแต่งรถเข็นนะครับก็ให้เพื่อนกดทางด้านล่างเหมือนเดิมได้เลยนะครับผมพอกดเข้ามาเนี่ยก็กดตรงนี้นะ หาตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีของอันนี้มาให้นะเพื่อนเซตฮาโลวีนนะเพื่อนเพื่อนๆก็ไปแต่งกันให้ครบนะครับผมเห็นไหมหนึ่งสอง สาม สี่ชิ้นนั้นเพื่อนก็จะได้รถเข็นหน้าตาแบบผมตอนนี้เลยนะครับผมอ่าเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆออกไปบินเครื่องร่อนนะครับผมตัวเมื่อกี้นะครับที่ผมไม่เคยเล่น map นี้เลยเนี่ยผมเข้ามาเนี่ยผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันไม่มีนะผมแต่ตัวเนี้ยตัวที่ผมเคยแบบแต่งรถเข็นไว้อยู่แล้วของมันขึ้นมาให้เองนะผมผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะ นี่ครับก็ให้เพื่อนบินร่อนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูเลยละกัน เมื่อกี้เรามีสี่ใช่ไหมอันนี้เราลองบินนิดนึงนะเราจะขึ้นมาเท่าไหร่ quest อ่ะขอกดดู quest สักนิดนึงนะครับผมว่า quest เราขึ้นหรือเปล่านะ quest ของเราเห็นไหมครับเพื่อนเมื่อกี้สี่นะครับอันนี้เรามีเก้าแล้วนะ การเพื่อนบินอย่างนี้จนครบนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าเขานับเป็นหน่วยกิโลหรือเปล่านะหรือว่าเขาให้นับเป็นระยะทางนะเพื่อนเพื่อนๆสังเกตทางด้านขวามือนะครับเห็นไหมที่เขาจะมีเลขหน่วยบอกอยู่นะครับผมเนี่ยขึ้นเรื่อยๆนะครับผมน่าจะสะสมเวลาการบินนะเพื่อน อ่ะเดี๋ยวผมขอลองแล้วกันว่ารอบนึงมันจะได้เท่าไหร่นะครับผมบินแบบสุดๆอย่างนี้นะครับผม ตอนนี้เรามีหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดนะ เนี่ยครับบินรอบนึงได้ถึงสามร้อยเลยนะเพื่อนก็ให้เพื่อนบินอย่างนี้จนครบหนึ่งหมื่นนะครับผมเดี๋ยวผมตัดภาพไปไวๆเลยแล้วกันนะผมให้เพื่อนเห็นภาพแล้วกดรับของกันไปแบบเรียวๆได้เลยนะผมอ่ะ เอาละครับตอนนี้เราก็บินมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพื่อนก็อีกนิดเดียวแล้วนะอ่ะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม อ่าเรียบร้อยครับพอ quest เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้น complete อย่างนี้แล้วผมเสร็จแล้วให้เพื่อนกดรับได้เลยนะครับผม อ่ะผมขออนุญาตกดรับก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับผม ก็กดรับได้เลย แก้วแค่นี้เองนะครับผม แล้วผมประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเพื่อนๆของนี้นะครับเขาจะมีอีกแค่หกวันเท่านั้นนะผม ก็คือวันนี้แล้วก็อีกหกวันที่เหลือจะเป็นของตามนี้เลยนะผม เดี๋ยวผมแปะรูปให้นะ ซึ่งใครที่ไม่อยากพลาดของพวกนี้เนี่ยยังไงก็ลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะผม เพราะของเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้ทุกวันนะครับผม ถ้ามันรีบมาเดี๋ยวผมจะรีบทำให้นะผม เดี๋ยวเราไปปิดคลิปที่ช่องเก็บของกันดีกว่านะผม ไปดูด้วยว่าของเราได้ชิ้นที่เท่าไหร่นะ โอเคครับผม ชิ้นที่สี่ร้อยนะผม แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วใครที่มีคำถามตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม แล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า